มันไปเด่นขี้ตมมาแต่ใดบุเนี่ยเนาะสร้าง ชอช้างวิ่งหนี สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนเบื้องสร้างเบื้องสร้าง เห็นไหม ช้างสร้างมาตลาดเด้อเลย เมื่อกี้ก้อยซื้ออัน อย่าไปไกลของเพิ่นเด้อลูก
ช้างมาได้ไงอ่ะ
อ่า เด็กน้อย
ช้างมาได้ไงอ่ะ ช้างมันมาได้ไงล่ะ
เขาพามา เขาไปซื้อไม้มาให้แม่ดูลูก
เอาตัวเอาตัวยางไปนั่งตัวยางไปนะ
อ้าวไปซื้อไม้มันซื้อมาให้แม่เบิ่งเสีย หมองคนนอนอยู่เห็นบ่นั่นน่ะ
หน้าบ้านยายคุณนะ
ไปเดี๋ยวนี้แล้วจะซื้อมากอกได้แม่ว่าใส่ยากหลายอ่ะ เอาไปยังนั่นนั่น เอาอันนั้นเอาอันนี้มันให้ไปเป็นร้อยแล้วมื้อน่ะมึงไปหยังนะพี่ร้านเพิ่นอยู่พี่
อย่าฝ่าขากัน อย่าฝ่าขากันยายอย่าฝ่าขากัน
บอกไปนอนนอนนั่นน่ะที่คนนอนเฝ้าอยู่หั่นน่ะที่เป็นร้าน
สั่งกับเด็กน้อย
นั่นที่เพื่อนน้อยนะ
เออ
บอกว่าอยู่หน้าร้านยายคุณ
มันสิไปซื้ออิหยังมันรู้บ่น่ะ โคก มานี่โคกรู้บ่ว่าโคกจะไปซื้อหยังโคกจะไปซื้อหยังโคกรู้บ่
อ่าซื้อไม่รู้กิน
เบอร์หยัง
ไปเจ็ด
เออไป
มันอ้วนขึ้นแล้วตัวน่ะยาย
หือ
มันอ้วนขึ้นแล้ว
ใครแน่บ่
เออเพิ่งขามันก็รู้นะ มันอ้วนขึ้นตะกี้แล้ว
ย่างไปพวกเพิ่นนอนอยู่พุ่นน่ะ เออคนที่นอนอยู่นั่นน่ะ ทางหลังทางหลังเออเออ
บอกไงล่ะนั่น ได้เลยรู้แล้วรู้แล้วไปเอาแล้ว
ขอบคุณครับ จำไว้ เราซื้อไปยายทองดีคนว่าหั่นน่ะ รู้บ่ ซื้อหยัง ยายทองดี อยู่หลังแม่บอกซื้อ
<laughs> ใครด่ากันนะ <laughs> จุกหาหมคอปเตอร์ อ้าว
เบิ่งอันย้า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 นอันเบิ่งพวกย้านย้านย้านเลย
เด็กน้อยอะ
เออ
ย้านช้างแต่ตอนแรกอะ
แล่นมาฮ้องจี๊ดจี๊ดจี๊ดย้านช้างย้านช้าง
แต่ ลางเที่ยมันหงุดหงิดเดะนะ แต่มันส่ายอยู่จั่งซี้บ่หงุดหงิดดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งมันอ้าปากใส่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ มัน มันต่ำไปเลยยาย
โอ๊ย อยากตายแต่เสียเขาสิหยังล่ะ เขาก็หนี คือสิเห็นโตมันบ่พวกพารา
พ่อแม่อยู่ไสคือบ่เอิ้นลูกหนีไกลไกลเขาบ่ไปอยู่ทางหน้ามันดอก ลูกแม่ใหญ่ตุ้ยติน่ะ เอาเอาเอา
แม่น
<laughs> สร้างว่าแท้
บักอันนี้อั่น ยึกยึกยักยักเด้ แต่หั้งมึน
บักเสื้อเหลืองน่ะ
เสื้อแดง เสื้อแดงนั่นน่ะ
โห
ยึกยึกยักยัก
อย่าอย่าเด้อนะ
หั้งมึน
นั่นน่ะยึกยึกยักยัก
เอ้อ
เอายายแหล่ไปไหนแล้ว คือว่าสิพาข้อยไปถามใบรับรองแพทย์
เราเราไปพุ่น
เขาปิด
วันเสาร์อะ
เขาปิด เขาเปิดเจ็ดโมงเช้าฮอดเที่ยง
วันเสาร์อะ
อืม
ทุกร้านเลย
อืม
ฮ้วย มาสร้างว่าแต่ไกลคนนั้น ว่าแล้วล่ะยี่สิบบาทเพิ่นก็เก็บมาให้เบิ่งฟรีเนาะ
อิหยัง
นี่แหละว่า บ่ได้เสียเงิน
โอ้ยกับ สร้างเขาตัวละจักล้านนั่นน่ะ
มีการอะไรบ่ได้เลย
<laughs> มีค่าหลายกว่าเจ้าพู้นตั่วว่าบาป รำคาญเด็กน้อยแล้ว โอ้ย เด็กน้อยก็ได้นะสู
น้องโคกโคก
จะไปอยู่ทางหน้ามัน มันสิตำดอกเอิ้นมาลูกเจ้าน่ะ
โคก มาเนี่ย
จีจ้าพาน้องออกมา ทำไมดื้ออย่างนี้ล่ะลูก
อย่างแม่
แม่บอกว่าเบิ่งอยู่ไกลๆเบิ่งอยู่ไกลๆมันใจห้อยแล้วน่ะเห็นบ่นั่นน่ะเด็กน้อยหลายๆน่ะมันไปแล่นเหยียบ แล้วแม่สิเปิดเบิ่งในโทรศัพท์ให้เบิ่งว่ามันเหยียบเด็กน้อย
แม่อยากกินนี่ กินเนี่ย
แม่กินบ่
ไอ้นี่ เนี่ยอันเนี้ย